สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีทุกม,มองสุบอนเด้อ้ยรู้สึกเพียเพ้ยๆพี่น้อยมันนอนเดึกนอนไก่ผมเคยนอนเดึกเมื่อคืนมันเลยเพียๆเนาะข้างแรกเนาะจริงๆไก,ก่เคยนอนอยู่เดึกอยู่ตอนอยู่กรุงเทพนเนาะแต่เพื่อคมานนอนเพี้ยนึย่งมันเลยเพี้ยๆแต่เมื่อคืนนอนเดิกไก่ ประมาณเที <t ü separ atie> like, ่ยงคืนเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนกว่าแบบตีหนึ่งเนยพี่น้องแต่ตอนนี้ก็มืออื่นก็เป็นมือวันจันทร์เนาะพี่น้องแต่ตอนนี้เฮาก็สีไปไปไปซื้อของไปซื้อของมาเตรียมพี่น้องซื้อของมาเตรียมมาให้เด็กซื้อของมาเตรียมมาให้เด็กมื่นเนาะมื่นวันเป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเขาก็สีไปหาเบิ่งเนาะว่าสีดายังนอกมาให้ เล็กน้อยกินเนาะมืออื่นแต่ทิพซับสลับเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะสลับเมนูไปเรื่อ,อยหยาดเล็กน้อยเบื่อเนาะพี่นอ้องแต่ก็สลับไปสลับมากอะอยู่ในวนเวียนในสามสี่อย่างเนาะส,สองสามอย่างเนี่ยพี่น้องแบบมาหลายเนาะพี่นอ้องมือนี้ก็ลบมีแล้วพี่น้องเอ<ด>้ยทอดจะมีสอ,องมือสองม<า>ือเนานะสองมือเนาะมีสองมือเนี่ยมะนาวอีกแล้วเอ้ย ไปพีป่นอรับไปเลยวันนี้พี่น่อมนลอมโอ้นดิเลยหิวเขาเลยหิวเข่าไปดีเลยพอดีมาหาเิงเขาเลย มันเดอร์ยี่มีอะไร้หญ่เนาะตัวเราแปดพันก็เทรดเฟ้อไปพาร์ทอืมดีอ๋ออันเละแก้คือปวดได้อันนี้มันเบนได้มันโบเมนไมค่ะจัดก่นแก้ เศษเล็กค่ะว่ะอ่าอะรเนี่ยค่ะลายลมาเมือมือม่บอยักบินอเลยนาะกองอยู่เที่ยเด่เนี่ยบ้มันเป็นเศษเนาะคุณเศษเนาะสิวได้เหอแม่ไหนละซิว เอาโอ้ข้าวมีในปากเราเพ่ะกินเนาเลยนะไาเชื่อะอันน wow. ี้ดีก <A ul sed |nospeech|> <plays half> ับู่ทั้งได้ลุดดีนะดีป่ะทุ่งใหญ่ป่ะทุ่ง1ิดชิดห้าง เออประเดียกยมีหน่อยนะไม่ใส่เอโทราศัพท์น่ะแม่ยุกกล้องสามอันเลยจะว่าแกเอามาน่ะเขาติดแปะหน่ะที่ไปชื่อไปอแกไปพา,า,ายภายในกล่ามมัหุ่นไหนอ่คือรุ่นของเฮ้าเนี่ยน่ะเขาอ่านเอาลงอ่านในยูทูบไม่ใส่รุ่นของเฮ้าเนี่ยน,นี่แล้วนี่กล้องอันสามอันอันนี้น่ะว่าเขามาเอามาเลยมีกล้องอันเดียวแต่เขาติดคือสามอัน เออลุ่นยังยนั่นแหละสามซุงเนาะเอ้ vivo vivo เนาะเขาติดออกมาละกล้องสามอันนี่นะกล้องสองอันนี่นะของปลอมอันเดียวเลยจ้ะพี่แต่มันเป็นสามอันนี่ยกล้องมันมีอันเดียวแหละแต่มันเป็นเลนแบบยังเออเลนอัลตาเลนยังสักอย่างเลยมันเพิ่มกล้องคมชัดแล้วก็ความกว้างแต่จริงๆมันมีกล้องเดียวแล้วเื่อนเลยก็ได้ แต่มันก็ใส่ได้เบอร์สามแต่มันใส่ได้เบอร์สามไหนมันใส่เวอนอืมเขาเนาะไอไโฟนน่ยยังะสิบเอ็บ้นี่ส <12. S 1> <12. S 2> ิบสองยสิบครับไอโฟนแปเขาเขารีวิวนะ่ะตัวแปยังยังอยากชัดกว่านี่บ่เปพวกอันเล่นเกมไม่ได้ภาพมันงามบ่เ่นเลโอ้ยมันก็บประสูยันสิบง่นหลเกีเนาะบ่ภาพมันอืมแต่ความลือนหน่อย สิบสองเลสุดยอดเลยเนี่ยจะพัดความอันภาพงามพัดตันนางงามขาก็เลีอัลนะเออบ่หัวยัง <laughs> อ๋อไม่สิยเลยเฮ้เบ่งส่งคือแมอนมุกส่งไสยเลยวะเฮ้ยสวยยังอ่ซื้อฮัอออนดอกอดโอ้ยพอดีให้กิน,นอ่ะั้ฮันดอกเอามาอันหนึง่งอันเดียวน่ะโอ้ย เจ้าหน่อยเทอะเอาอย่าะแม่จจ่ายเหรอจ็ดสิบสั่นหร้อยเอาอดเออเอาอดใ้จ่ายเหรเอาสักันโอเคเดี๋ยวจ่ายให้เอาวมนเลยทำกิมแม่บุใส่ ฮะมองมาเคิดสบายดีก่อนเร็วสบายดีเออปเอาปงงินก่อนมากไปเออมือน่นเนาะมืน่นอันไอสิพัดมีเถอะมื่นอันสิพัดมีเออมี่ะรอแล้วล้วลงเล,เลือกเฮียนละ พัดเศนพืนพัดเส็ษพืนไอ,อ,อ้ไข่าบทีนี้ตลาดเขาขายเเหลืนน,นั่นนอ่หอมๆนั่นใส่ไข่น้ำใส่ย้ำนั้นเออเอเอไปกินวะเมื่อไหร่มันมาน่อยพวอเออ

ปาเด็มาให้เงขหรวเนาะสำลุกแ้วกี่ว่าเลขอ่ะนู้มเซย้อรสุนรชื้อชื่อชื่อเื้อชน่อชม่อชื้อนื่อชื่อาื่นเล่อชื่อชื่อชื่อชล่อชื่อชื่อ่อช่อชื่อนื่อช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 ื่อนื่่่นะอ่่่อือือื้อื้ออยอือืออื่อเ่ เอาว่ะือคงะสองพันเหรนะถือแม่กินถือเม่กินซื้อปหังลุงถือแี่กินถือแ่ก ผิกสดนะหาสิปปูด้ผีกสดนะ 50, ดหาซิบพัอนอืนมอีกสองหาสิปพันตัวน้อยเดียวร้อยตัวเอามาื่ามันซื้อหนึ่นงหัวแดงงามๆหน่งใหญ่ละว่าผีอันมานนมอ,มอ,อันมาตองเล็กโลดมันสีดันเย เราตัวิมหน่ยก็มีน่อยก็มีเลมานอยนนอยน่อยหน่อนเนอหน่อยกเนาะันนอยเนาะนนอเจะทอยราะไดกกีนี่นะวันนี้จกดเดียวนี่มาเห็นไข่ลืมไข่ไข่ยังฮะเต้เ้าหาบ เอาเตะหนึ่งเอาตะนึเอาะนี่งนะเกี๋ยเขาชง่นอยนิงก็ัลาเนาะม่ีขอบเิยัง มันอมาบอันเบินขเด้ยอย่างไมถึงไข่น่ใส่กซาไปซื้มาเจอไข่เน่าคั่มใช่ไหมอะไรเหลือมือยังมีเฉยเนาะมาขายเฉยนอะ แล้วกอเพื่อนแล้วพี่น้องนี่คนตอนหลับ currently. อยู่ไหมน่าแหละค่ะลูกชิดมันไม่เนาะไม่ชิดไม่ใส่พี่น้องวันนี้มีลูกมีร้านเนาะกะเอาลูกเอาร้านมาบังกินนะพี่น้องอยู่สำกินเนาะพี่น้องเอ ไปอึดหิวไอ้ไอ้ผ่นบอกเนาะแล้วก็สมาคมเผ่นเนาะร่วมซึงสมาคมเผ่นไอยูสกินใอึดหิวกันสิไปให้สั่งตึกให้นี่ยหยอมเนาะพี่น้องขะน้อยก็สิยอมเือกันอืโอ้เอไปาไปเก็บเหเออเห็นงวันนะลูกเ่เยเยังนั่นะ มาหาดกันเลยไหม<อ>ไปเด้อให้พี่น้องสนชิมนี่ก็ร่วงเพลงสมิ่นเด้อพี่น้องเด้อใบพบก,กันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบมัขอบใจเนาะสมองสึบบอที่ค้อให่งบลังใจไก่นะม,มาตลอดทางได้ก็หากแพงคือเก่าเด้อพี่น้องบังอยังกนกคลองน้ำ อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะพี่น้องเนาะพอกันไหมขึ้นไหนบ่าย